เออเวโก้มาเลย มา
เมโก้มา
มาซอนได้ไหมล่ะ
ถอนได้ถอนได้ถอนไป
เออมันต่อเลย ทำอะไรวะน่ะ
ไม่รู้มัน ไม่เวียโก้ทำไมมันได้สุดขนาดนั้นนะ
เออ เอาให้ได้อะแบบ ไม่รู้มัน
รู้ใช่ไหมมึงได้ URGOT อยู่อะ รอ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 
โดยเคปัดอุ้ยมาดิวัดวัดแดด อุ้ยแฟด
เฮ้ย
เฮ้ยก็ไปสายจะห้องยัง จบ
เฮ้ย
กลายไปดิ ไปดูดิ เซอร์เวย์ดิ
ไม่โดนเหรอ
โดน
อ้าวมาเร็วจังครับโอนิซัง
โอ้ยอะไรอ่ะ เห็นไหมมีคนดูเปล่า คืออะไร
ไม่เห็นจ้ะ
คลิปตีไอ้ห่า
Let's go bar let's go
มา
ไม่ตีเว้ยตีเว้ย ขอช่วยหน่อยดิ เออ
ไปเลยครับไอ้หนุ่ม
เอื้อ
มันจะเอาลิฟต์มันจะเอาลิฟต์
เฮีย หิวทุกอย่างก็ไม่รอด
อะไร ไอ้เหี้ยอะไร งง
เอ้า
ไม่ของมันแพงไงวะ เอ๊ะขี้โกงเหรอ
เหียวอร์ดไม่พี่สาย
ห้าสิบวิเองอะ
อย่างวะ
ห้าสิบเอาสิบวิเอง
อ๋อ กูต้องเฮาอะ
ขอมือขอมือจะเฮาทำไมล่ะ
มือ
<laughs> เนี่ยเล่นเล่นอยู่เนี่ยไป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  let's go
มันยาวกะ
เออซัพพอร์ตกัน ออกเวนแม่ง
ปล่อยก็ได้ไม่ไหวก็ปล่อย มันโกรธแล้วนะ <laughs> กาย มันจะเก่งขึ้นกว่านี้นะยังไม่
โอ้โฮ โอ้โฮ
บอกแล้วมันจะเก่งขึ้นกว่านี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยมันตันผิดมันตันผิด เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วคุณฟุกมาแล้วฟุกมาแล้ว
Let's go let's go
เออไอ้เหี้ยไอ้ สัส
Let's go ครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
ขอความเร็วกว่านี้แรงกว่านี้ อุ้ย
ไปกว่านี้ คิริโตะคุง อ้าว
เอ้า
ทางมัน
ดักดักดักอยู่ดักอยู่ มันต้องมันจะไม่รอดสักตัว
เฮ็ดอันเฮ็ดอัน
ไอ้เหี้ยมันจะไม่รอดสักตัว มันจะไม่รอดสักตัวแต่เพื่อนกูจะตายแล้ว
สนยาแม่งไอ้เหี้ยเอาแต่กู
อุ้ยอย่างนี้โดดอย่างนี้กำลังไปแล้ว
อุ้ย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 
เออมาดิ
ดึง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 
โดดแปดอะไรก็ได้ <laughs> ไม่ร้องเมียวเมียวเมียวเลยอ่ะโอ้ไม่มาแล้วอย่าง
เอาเวลาไหนร้องวะน่ะ
<laughs>
เหี้ย ตึงเลย เก่งอะ
อะไรน้อง น้องทำอะไร <laughs> ไอเคนะ อุ้ย
อุ้ยสวยครับ
ตายไหมมึงอะ
Let's go let's go
แบ๊ะ ๆ
<laughs>
เนี่ยแรก ถ้าเรียกเมี้ยว ๆ แตกมานานแล้ว
เอาเวียวเวียว
นะ
อืม กู กูตาย สาม มึงตายศูนย์
เอ้ยมีคนโดน
อะ
มันโดน เออเราโดนตอนเนี้ย อันนี้ไอ้น้อง ไอเค
โอ้โห Let's go let's go
เอียก็เยอะไหน อ้าว ใส่แน่เพดิออนอ่ะ อีเลยนะอี มารอดไหมจะได้จบจบ อุ้ย ยา
จบ
ไอ้สัตว์เอ้ย
จบ
ตายหมดตายหมด
โดน
ก่อน เย็ดเข้
อ้าว
ไม่ได้
เอ้าไม่โดนอีกอติกูจิบหายแล้ว
แย่แล้ว ไปบ่ตัน
เอา
โอ้ โอ้ยเสียว โดนลุมเม็ดเนี่ยกู เอ้ยเวโก้อยู่นี่ เออช่วยด้วย
เดี๋ยวผมใช่นะ
ช่วยด้วย คุกโดนแล้ว โอ้ยมาเลยไอ้เหี้ย เออคุกอยู่ดีด้วยเหรอ มันได้อยู่มันได้ยิน ก็ไม่ได้อยู่ ไอ้ยมันโจเซียนไอ้เหี้ย บูลลี่มันไหม บูลลี่มันดีกว่าปะ <laughs> แดกแดกไอ้เหี้ย ตาย
ยืนชาติอันตีหน้าบ้าน